มีเวลา 20 นาทีครับ ใช้เวลาให้เต็มที่กับการปรึกษานี้กับครูที่ปรึกษาของเรา คุณแม่พร้อมนะฮะ
ค่ะ
ครูที่ปรึกษาพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
เอาละครับทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะฮะ 20 นาทีเป็นของคุณแม่สันเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ คืออยากจะเรียนถามคุณครูอะค่ะพอดีว่าลูกชายอยู่ชั้นม.2แล้วอะนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้น้องติดเกมมาก
นี่
ชนิดที่ว่าจะเข้าห้องน้ำจะอะไรเนี่ยก็คือจะทานข้าวอย่างเงี้ยคือต้องอยู่กับโทรศัพท์ตลอด แล้วอย่างเงี้ยแม่มีวิธีไหนที่จะช่วยให้น้องเลิกติดเกมได้บ้างอะคะ
นี่เป็นความกุ้มใจต่อเนื่องเลยนะ จนเกิดเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
มากมายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ทำอย่างไรดีครับ ครูที่ปรึกษา เชิญให้คำปรึกษาครับ
อย่างแรกเลยต้องขออนุญาตถามแม่สันก่อนว่าทัศนคติของแม่ที่มีต่อเกมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ แบบ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะคิดว่าเล่นได้แต่ว่าก็ให้จำกัดกับเวลาค่ะ
อืม
เพราะช่วงแรกๆนั้นแม่ก็ให้น้องเล่นน้องเล่นชนิดที่ว่า จำกัดเวลาเขาอะค่ะแต่พอช่วงที่ว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเขาอยู่กับโทรศัพท์เยอะ
อืม
ก็เลยเหมือนมีเวลาที่จะเล่นนะคะ
อืม ตอนแรกๆเราก็ตั้งกฎเนาะ
ค่ะ
อืม
ตั้งกฎกติกาแล้วก็มีเรื่องของการจำกัดเวลาใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นเรียนออนไลน์เนี่ยเราจำกัดไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาก็เล่นระหว่างที่เรียนนั่นแหละ
อ่า
ใช่ค่ะเรียนเล่นตอนเรียนด้วยค่ะ
เล่นตอนเรียนด้วยเราก็รู้สึกจริงๆในมุมมองแม่แม่ก็ไม่ชอบเลยเรื่องเกมเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วความสัมพันธ์ล่ะ
ก็ ความสัมพันธ์ก็ดีค่ะก็ดีอยู่หมายถึงก็เหมือนหยอกกันแซวกันเล่นปกติแต่ว่าจะมีเวลาตอนเรียนตอนอะไรเงี้ยเหมือนน้องไม่ทำงานส่งเงี้ยมันก็เริ่มจะมาสอนกันแล้ว
อืม
คืออยากให้โฟกัสที่เรื่องเรียนด้วย
อืม
เล่นนะเล่นได้แต่อยากให้เป็นเวลาแต่เขาก็ไม่ฟังเลยค่ะช่วงนี้คือบอกเขาไม่เอาอะเขาเถียงด้วยอะค่ะ
อืม
อ่า
อืม
เขาเถียงด้วยถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์เต็ม10เนาะ10นี่คือโอ้โหความสัมพันธ์ดีมาก
ใช่ค่ะ
อืม
มากเลย แม่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกอยู่กี่คะแนน
ณปัจจุบันตอนนี้เลยเนาะ
ใช่ณปัจจุบันตอนนี้เลย
ณปัจจุบันตอนนี้
น่าจะประมาณสัก8แค่นั้นเอง
อืมแปด
เดี๋ยวนะแปดแต่ใช้คำว่าแค่นั้นนะ
แค่นั้น
<laughs> คุณที่ปรึกษา
แปลว่าแต่ก่อนมากกว่านี้ใช่ไหม
แต่ก่อนคือน้องเขาก็น่ารักนะคะเขาไม่ดื้อไม่ซนไม่เถียงคือเราบอกอะไรเขาก็ฟังหมดอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วพูดเพราะทุกวันนี้เถียงทุกคำแล้วทีนี้แม่ก็คิดว่าเป็นที่วัยรุ่นด้วยหรือเปล่า
อืม
แอบสงสัยอะคุณที่ปรึกษาฮะแต่ก่อนเนี่ยเขาตอนไหนฮะเขาอายุเท่าไหร่แต่ก่อนครับว่า
อืม
ตอนอยู่ป .6 อะ
แต่ก่อนที่เราจำได้ตอนป .6 ฮะ
ช่วงที่ว่า ยังไม่เข้ามัธยมนี่ก็ยังง่ายอยู่นะคะพูดถึงก็ยังง่ายพอมามหนึ่งก็ยังน่ารักอยู่
ตอนประถมตอนประถม
<laughs> มหนึ่งก็ยังน่ารักพูดเพราะแบบมีแต่คนชมอยู่อะค่ะ
<laughs> ฮะ อ่าอ่า
มา
อืม
จนถึงตอนนี้
ช่วงเทอมที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
คุณแม่ผมขออนุญาตตั้งคำถามแบบ
ครับ
ท้าทาย challenge นิดนึงนะครับ
ครับ
ถ้าใช่ก็ตอบใช่นะไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่นะแม่นะ
ค่ะค่ะ
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าจากการที่นั่งคุยกับคุณแม่ตอนเนี้ย
อืม
สัมผัสได้ถึง บางสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างใน ผมรู้สึกว่าแม่เหนื่อยกับการเลี้ยงลูกคนนี้มากเป็นพิเศษ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
และจริงๆแล้วแม่เหนื่อย กับ เขาเรียกว่าอะไรแม่เหนื่อยกับการเลี้ยงลูกคนเนี้ย แต่แม่เหนื่อยกับทัศนคติหรือวิธีการเลี้ยงดูหรือกับอะไรก็ตามที่มันไม่ตรงกับเราอะ
อัน
ของอีกฝั่งหนึ่งด้วยหรือเปล่า
อืม
ของแฟนเหรอคะ
ของคุณพ่อ
อืมเลี้ยงลูกด้วยกันสองคนหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็มีส่วนเหนื่อยส่วนมากก็จะเป็น
อืม
เหมือนกับทัศนคติกับแฟนนี่คือไม่ตรงกันเลย
อืมต่าง
อืม
แฟนคือตามใจลูกมาก
อืม
แต่แม่คือเป็นคนที่เหมือนจะมีกฎ ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบอยู่อะค่ะ
อืม
จะถ้าเล่นก็คือต้องประมาณนี้ประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่พ่อคือตามใจจะกินอะไรคือตามใจจะเล่นอะไรคือตามใจคือเขา ตามจริงอะเขาอยู่กับพ่อนี่คือเต็ม10เลย
อืม
เขาจะชอบอยู่กับพ่อ
เป็นสิบความชอบ
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อเขาตามใจค่ะคุณแจ็ค
<laughs> โอ้ ครับ
ตามใจมาก
อืม
จน เรียกได้ว่าเสียคนเลยก็น่าจะได้อะ
อืม
ยังไงดีอะ
นั้นแปลว่าตรงประเด็นเลยเพราะว่าผมรู้สึกได้ว่า
อืม
สิ่งที่แม่กำลังเจออยู่ตอนเนี้ยมันเกิดจากความต่างกันของการเลี้ยงดูของสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
เหมือนฝ่ายหนึ่งตึงเนาะฝ่ายหนึ่งก็หย่อนคือฝ่ายทางพ่อเราอาจจะรู้สึกว่าแบบตามใจจนเสียคนจนเกินไปเนาะ
ย้อนหย่อน
ใช่ค่ะ
ยอมทุกอย่าง
ไม่ใช่หย่อนธรรมดา
หย่อนมากค่ะหย่อนมาก
เออหย่อนมากอะไรอย่างงี้
<laughs> ฮะ
นะครับแต่ขณะเดียวกันผมอยากจะชวนแม่สันกลับมาทบทวนตัวเองก่อนว่า ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งหย่อนจนเกินไปเราเผลอตึงจนเกินไปด้วยหรือเปล่า
เออถามว่าตึงเกินไปไหมแม่ก็ไม่ค่อยตึงเกินไปนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองแต่ว่าคือเวลาเล่นก็คือให้เล่นถ้าทำงานเสร็จคือแม่จะให้เล่น
อือหือ อืม
อืม
อย่าง ในบ้านอย่างเงี้ยทำอะไรสกปรกหรืออะไรเลอะเนี่ยแม่ก็จะบอกต้องเก็บนะไม่ใช่จะคอยให้คนอื่นมาเก็บอะไรก็ จะบวกกับการสอนไปด้วยอะค่ะ
อืม
แต่ทีนี้คือน้องก็เหมือนช่วงนั้นปิดเทอมเขาไปอยู่กับพ่อด้วย
อืม
ไปอยู่กับพ่อหลายเดือนเลยค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่ากลับมารอบนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขา เริ่มโกหกแม่ด้วย <laughs> แม่จับได้แล้วแม่เป็นคนไม่ชอบ
อืม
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 เออเหมือนพ่อก็เหมือนแอบสอนด้วยอ่ะไม่ได้ทำงานเงี้ยนอนอยู่กับลูกเงี้ยมันก็บอกว่ามันทำงานอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles>
แล้วให้ลูกเป็นคนโกหก
<laughs> โอ้โห
หนูก็เลยไม่ชอบก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่นะลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
โอ้โห
อืม
ดุพ่อว่าอย่าสอนให้ลูกโกหกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
หลายภาวะ
อืม
ผมมีวิธีการหนึ่งแนะนำให้แม่สันลองกลับไปทำถ้ากังวลเรื่องของการติดเกมเนาะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องลูกแบบใช้เวลากับเกมมากจนเกินไปติดเกมเนี่ยแม่ลองไปเล่นเกมกับลูกดูสิ
อืม อืม
แม่สัน ฟังดีๆนะ
อืม
ที่ผมบอกประโยคนี้ แล้วผมเลือกที่จะถามก่อนว่าทัศนคติของแม่ที่มีต่อเกมเป็นอย่างไรอ่ะ
อืม
มันสำคัญนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าแม่เกลียดเกมเมื่อไหร่ถ้าแม่ไม่ชอบขี้หน้าไอ้เกมหรือมือถือเมื่อไหร่ แม่จะเป็นฝ่ายแพ้ทันที
อืม
ลูกจะยิ่งวิ่งเข้าหาเกมกฎของมนุษย์มันมีง่ายๆอย่างนี้ครับแม่ของวัยรุ่นง่ายมากวัยรุ่นจะวิ่งหนีความทุกข์และวิ่งเข้าหาความสุขเสมอคำถามก็คือเวลาอยู่ในบ้านระหว่างคุณกับเกมใครคือความสุขใครคือความทุกข์
อืม
คือ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่เท่าที่ดูเขาจะมีความสุขกับแม่เวลาเขาหิวข้าว
แม่เป็นเซเว่นเนาะ <laughs> แม่เป็นเซเว่น
เขา เขาจะกินนั่นกินนี่เขาก็จะสั่งแบบแม่ทำให้หนูกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาจะมีมุมที่อ้อนนะคะแม่
นึกถึงเรื่องนั้น อ่า อ่า
อืม
ทำกับข้าวอร่อยแม่ทำให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อื้ม
ก็จะมี moment นี้
อืม
แต่เวลาเขาทานเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็คือเขาจะ เป็นโลกของเขาอีกใบหนึ่งเลยอะค่ะ
อ่า
ลึกๆเขารักแม่แหละแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะรักอยู่
ลึกๆเขารักแม่แหละแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าตอนเนี้ยเขามีเกมเป็นอีกความสุขหนึ่งของเขาเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราไม่ต้องเป็นต้องรักเกมของเขาก็ได้ไม่ต้องรักมือถือเขาก็ได้นะแต่เราอย่าเอาตัวไปเป็นศัตรูกับสิ่งที่เขาเล่น ตอน
ค่ะ
อืม
เนี้ยสิ่งที่แม่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยทัศนคติที่แม่เป็นอ่ะมันคือการไปเป็นฝั่งตรงข้ามกับมือถือไปเป็นฝั่งตรงข้ามกับเกม
อืม อืม
มันคือการมีทัศนคติแบบนั้น
อืม
เราจะแพ้ทันทีครับต่อให้สมการนี้ไม่มีพ่อก็ตามนะ
อืม อืม
ค่ะ
ตัดพ่อทิ้งไปจากโลกใบนี้เลยคุณก็แพ้เกมอยู่ดี
เหลือแค่ เหลือแค่เกมกับคุณแม่ถ้าเปรียบเทียบแค่นี้
ถูกคุณก็แพ้เกมอยู่ดีแต่ประเด็นคือหนักเข้าไปอีกตรงที่คุณดันมีพ่อ
อืม
ที่แบบทัศนคติที่ทัศนคติตรงข้ามกับเราอีกอ่ะ
ตามใจ ค่ะ
อืม
คุณก็ยิ่งเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้เพิ่มขึ้น
อืม
วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเยอะเนาะมันมากมายมันแปดเลยแหละแต่จริงๆในความเป็นจริงนี่คือเราคิดถูกปะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่คำตอบที่สำคัญคือเขาอะคิดกับเราเท่าไหร่
อืมอืม เพราะ
เพราะถ้าความสัมพันธ์ดีจะไม่มีการโกหกกัน
ผมยังแอบเห็นสิ่งที่คุณแม่ตอบแล้วรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับที่คุณแม่เล่านิดหน่อยนะคุณแม่บอกอยู่กับพ่อนะพ่อตามใจก็เลยความสุขอยู่เต็ม10เลยเหมือนว่าอยู่กับพ่อแล้วเขาเต็ม10แต่แม่ให้ตัวเองตั้ง8นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าการ balance ตรงนี้อาจจะต้องมี detail อะครูที่ปรึกษา
แต่ก่อนจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าแม่กับลูกสนิทกันมากเนาะ
อืม
จริงๆแม่กับลูกเนี่ยรักกันมากอยู่แล้วยังมันเป็นคะแนนของที่เราไม่เคยสำรวจในปัจจุบัน
ค่ะ
อืม
แม่ไปเล่นเกมผมแนะนำ ผมใช้วิธีนี้กับหลายพันครอบครัวแล้วนะครับในการดึงวัยรุ่นออกจากเกม
อืม
ขอแค่ผู้ปกครองอย่าแอนตี้เกมและลงไปคุยกับเกมคุยเรื่องเกมกับลูกได้เล่นเกมกับลูกได้ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเกมที่ลูกชอบได้ คุณจะกลายเป็นอยู่พวกเดียวกัน
อืม
พอเขารู้สึกว่าคุณคือพวกเดียวกันกับเขา
อืม
คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์เสมอ
อืม
อืม
ถ้าเขารู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งเขา
ใช่
นะ
คำพูดเรา
เราไม่ใช่เพื่อนเขาด้วยนะเราคือพวกเขา
อืม ใช่
ถ้ารู้สึกว่าเป็นพวกเมื่อไหร่มันยิ่งกว่าเพื่อนเลยนะ
ใช่
มันพร้อมจะเฮลไปด้วยกันคุณแม่
ใช่แต่ตอนเนี้ยคำพูดคุณไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรอ่ะเขาเริ่มโกหกคุณเพราะอะไรอ่ะเขาเริ่มที่จะดื้อเถียงคุณเพราะอะไรคุณพูดอีกอย่างคุณพูดขวาเขาไปซ้ายเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณคือพวกเขาแล้ว
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนอาจจะใช่แต่วันนี้ไม่ใช่
ใช่ค่ะเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาเนี่ยเขาจะคุยมันจะมีเล่นกับกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะ
เล่นเกมแล้วคุยกัน
อืม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็คุยคุยคุยมังกรพูดกับอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะมังกรพูดอะไรเขาก็หนูคุยกับเพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เออปล่อยเขาไป
ในเกม อืม อ่า ครับ
ถ้าคือถ้าไม่มีการบ้านไม่อะไรแม่ก็ไม่จะไม่เคร่ง
อืม
ก็คือปล่อยเขาเล่นเหมือนกันค่ะแต่
อืมอืม
อืม
เวลาเรียนก็คือแม่จะเริ่มจี้ว่าเวลาเรียนค่ะจะประมาณนี้อะค่ะ
โอเค
นั่นแหละดีแล้วดีแล้วแค่ทางสายกลางครับลงไปคุยกับลูกลงไปเล่นกับลูก
ครับ
ลงไปต่อให้คุณไม่ต้องเล่นเกมกับลูกได้อะขอแค่รู้ว่าลูกเล่นเกมอะไรแล้วคุณคุยเรื่องเกมนั้นกับลูกได้อะ
ครับ
มันดีมาก
อันนี้ตอบคำถามนะฮะที่อยากปรึกษาก็คือลูกติดเกมเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ ตามที่ครูที่ปรึกษาบอกก็คืองั้นลองไปรู้จักเกมก่อน
ค่ะ
ผมว่าทำได้มากกว่าการเล่นเนาะบางทีผมคิดว่าไปดูเขาเล่น
อืมไปดูเขาเล่น
ไปอยู่กับเขาตอนเขาเล่นด้วยไปดูแล้วอยากรู้ว่าเขาเล่นอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เคยดูค่ะ
เป็นยังไงฮะคุณแม่
เขาไล่ออกมา
เขาไล่ออกครับ
เอาก็
มันมีสาเหตุนะพี่แจ๊คว่าทำไมเขาไล่ออกเพราะ
<laughs> ทำไมเนอะ
เขารู้ไงว่า อารมณ์ความรู้สึกของแม่ตอนเนี้ยที่มานั่งดูเขาเล่นอ่ะมันไม่ได้เป็นพวกเขา
จะเป็น
มันดูเหมือนจับผิดอ่ะมันดูเหมือนมาอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็น
อืม
ค่ะ
เชิงลบอะไรอย่างเงี้ย
ก็
อืม
อืม
เคยเวลาเขาพูดเขาเล่นอย่างเงี้ยก็เคยแอบแอบไปส่องเอาคืออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยถามแบบเนี้ยค่ะ
เออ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 
เขาก็บอกเออแม่ไปเถอะไปเถอะแม่ไม่รู้เรื่องหรอกอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาจะคุยส่วนมากจะคุยกับเพื่อน
เออเออเออ ครับโอเค
แล้วทีนี้แม่ก็จะบอกเออแล้วเล่นเกมกันเนี่ย
อืม
พวกเองอะคุยกันเนี่ยทำงานเสร็จหรือยังก็จะถามแบบรวมทั้งเพื่อนเขาด้วย
อืม
เสร็จแล้วแม่อะไรเงี้ยก็เออก็ปล่อยเขาไปประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อ่าอ่า
คุณครู
ลองดูลอง
อ่าอ่า
ค่ะ
ดูคุณแม่ถ้าใช้วิธีนี้ความสัมพันธ์พุ่งปี๊ดเลยครับ
ครับครับนะฮะ
พุ่งปี๊ดเลย
โอเคนี่คือประเด็นแรกครับคุณแม่อ้าวงี้เคลียร์ก่อน
ค่ะ
ตอบคำถามที่เราถามโอเคไหม
โอเคค่ะ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะอาจารย์
ลองดูลองดูงั้นตอนนี้ผ่าน10นาทีไปแล้วครับคือใช้ครึ่งทางกับแค่ประเด็นเดียวนะฮะยังมีประเด็นอื่นอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามีประเด็นอื่นเชิญปรึกษาต่อครับคุณแม่
ค่ะอาจารย์คือแบบ ลูกชายอะค่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่เรียนต่อแล้วแล้วแม่ควรจะทำยังไงคือมันเป็นความเครียดด้วย
อ้า ว ยังไงฮะ ไม่เรียนต่อยังไงคุณแม่อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเขาว่าอะไร
คือ เขาจบมสามแล้วหนูจะไม่เรียนแล้วนะแม่หนูจะไปเป็นยูทูบเบอร์เขาบอกแล้วที่ความรู้สึกของแม่แม่มองว่ามันเป็นการเรียนที่ยังน้อยอยู่แล้วเขายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาพูดคุยกับเพื่อนแล้วว่าคนนึงจะตัดต่อจะไปเป็นยูทูบเบอร์อะไรของเขานั่นแหละแต่ทีนี้คือแม่ก็อยากให้ลูกเรียนไปเยอะกว่านี้
อืม เขาพูดถึงแผนเขาแบบละเอียดไหมฮะว่าเขาทำยังไง
ใช่ค่ะ เขาถึงขั้นว่าจะมีรายได้สร้างบ้าน
อ่า
เขาพูดกันโอ้โหแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะเขาคุยคือเขาคุยกับเพื่อนของเขา
ครับ
เกี่ยวกับแนวทางแต่ทีนี้คือถ้าจะทำลักษณะนั้นแม่มองว่าก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าคือการเรียนเนี่ยแม่อยากผลักดันให้เขาไปแบบนี้แล้วทีนี้แม่ควรจะพูดกับเขาอธิบายกับเขาว่ายังไงดี
อืม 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 มันแบบนี้ฮะคือไม่เรียนแล้ว เดี๋ยวไปเป็นยูทูบเบอร์มีตังค์แน่นอน
ใช่ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวเขาแต่แม่คิดว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่น่ารอด
ค่ะ มันไม่รอดค่ะมันไม่รอด
อ่ะโอเคโอเคคุณที่ปรึกษาครับปัญหาอยู่แบบนี้ ให้คำปรึกษาหน่อยครับ
จริงๆแล้วเรื่องของการที่เด็กคนหนึ่งจะใฝ่ฝันหรือวาดหวังไว้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรแล้วก็ทำอะไรเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเนื้อแท้มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะการที่เด็กคนหนึ่งมีฝันอ่ะมันดีแน่นอนแต่รายละเอียดของฝันนี่ต่างหากแหละที่เป็นสิ่งที่ทำให้พ่อแม่อย่างเราอ่ะรู้สึก
อืม
ตกลงหรือไม่ตกลงโอเคหรือไม่โอเคใช่ไหมถ้าเกิดเขาฝันว่าเขาอยากจะแบบโอ้นี่นะเดี๋ยวผมจบม.3
ค่ะ
นะแล้วผมต่อม.4 แล้วเดี๋ยวผมจะไปเรียนปริญญาตรีแล้วทำอาชีพนี้นั้นๆที่เป็นอาชีพโอ้แบบนี้จบเลยใช่ไหมแม่ถูกไหม
โอ้แบบนี้จบเลย <laughs>
ใช่ค่ะ
แต่พอบอกจบม.3 ปุ๊บเดี๋ยวผมเป็นยูทูบเบอร์ มันคนละแบบเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเรื่องนี้มันต้องคุยกันแม่ แม่กับลูกต้องเปิดใจคุยกันจริงๆและการเปิดใจคุยกันมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยทีเดียวครับ
อืม
เพราะถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีเขาก็ปฏิเสธคุณอยู่ดีอะครับแม่
ค่ะ
ผมเดาเลยทุกวันนี้ลูกปฏิเสธแม่อยู่
ค่ะ
อืมอืม
แม่พยายามแบบเฮ้ยเรียนต่อม.4 สิลูกแบบ หนูทำได้นะยูทูบเบอร์แต่หนูเรียนต่อให้จบให้เอาปริญญาให้อะไร เขาก็ say no
อืม
เขาก็ไม่ได้แสดงอาการแบบว่า ยอมรับในคำสั่งสอนของคุณถูกป่ะครับ
ใช่ค่ะจะไปทางเหมือนจะปฏิเสธไปครึ่งทางแล้วอะค่ะ
อืมอืม อืม
ใช่ คือเป็นเพราะว่าพื้นฐานต้นทุนความสัมพันธ์ที่มีณตอนนี้ครับพี่แจ็คมันน้อยเกินไปที่จะพูดกันเรื่องนี้แบบตรงไปตรงมา
อืม อืมอืม
นี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองคุณแม่
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้ การที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ไม่ได้แปลว่าลึกๆแล้วเขาจะอยากเป็นจริงๆหรอกนะ
อืม
ค่ะ
แต่พ่อแม่มักจะกังวลไปก่อนล่วงหน้า
อืม
พอบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวจบม.3 แล้วไม่เรียนต่อจะเป็นยูทูบเบอร์นะ
อืม
เอาเรากังวลแล้วเฮ้ยมันจะเอาจริงป่ะวะ
อืม
มันจะไม่ต่อจริงๆมันจะเป็นยูทูบเบอร์จริงๆ
อืม อืม
อันนี้มันก็ทำให้เราคิดไปก่อนล่วงหน้า
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คิดไปก่อนล่วงหน้าพอคิดไปก่อนล่วงหน้าเราก็จะพยายามกดดันเขาครับพยายามนำเสนอทางเลือกทางออกอื่นให้เขาเข้าไปอีก
อืม อืม อืม
ประเด็นที่3ครับคุณแม่ การที่เด็กคนหนึ่งจะสร้างตัวตนได้ขึ้นอยู่กับคำคำหนึ่งครับ self esteem หรือการเห็นคุณค่าในตัวเอง
ครับ
ลูกแม่รักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อืมอืม
ช่วงหนึ่งแม่มองดูว่าน้องเขาชอบดู YouTube อะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เกี่ยวกับอาหารแม่ก็เลยอยากผลักดันไปเรียนอาหารเรียนการทำอาหารเพราะว่าแม่เคยแบบคุยกับเขาเรื่องนี้เหมือนกันตอนนั้นเขาเพิ่งจะอยู่ไอประมาณป.6
อ่า อ่าฮะ ครับ
ค่ะเขาลองฝึกทำพวกน้ำจิ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอร่อยก็โอเคพอทานได้อะค่ะ
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
เออก็เลยคิดว่าหนูไปเรียนทางนี้ไม่ลูกแม่จะส่งไปเรียนไอสายทำอาหารอะไรประมาณเนี้ยอาชีพก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
แต่คือเขาจะเป็นคนชอบดู YouTube
อืม
ค่ะ
นะเดี๋ยวขอแทรกนิดเดียวครับเหลือไม่ถึง5นาทีแล้วครับนะฮะ
อืม
มาถึงตรงนี้ครับคุณที่ปรึกษาเชิญต่อเลยครับ
ครับผมสั้นๆง่ายๆครับแม่สัน
ค่ะ
พยายามพาลูกไปเปิดโลกให้กว้างกว่านี้ ให้เขาได้มีโอกาสลองได้เจอกับผู้คนที่หลากหลายกว่านี้ได้มีโอกาสเจอกับโลกที่มันกว้างกว่าที่เขามีอยู่อย่างเงี้ยอาชีพมากับผู้คนครับดังนั้นถ้าใครที่เจอผู้คนได้เยอะเขาจะมีโลกของอาชีพที่กว้างไกลตอนนี้ไม่แปลกที่เขาอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เพราะอะไรเพราะชีวิตเขาก็ดูอยู่แต่
อืม
YouTube อะครับ
ค่ะ
อืม
เขาก็เห็นแต่ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงดังๆเงินเดือนดีๆรายได้ดีๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องมีโอกาสได้เจอผู้คนที่หลากหลายกว่านี้ครับเขาจะรักตัวเองแล้วก็สามารถเลือกสรรอาชีพที่มันหลากหลายกว่านี้ได้เขาจะมีทางเลือกกว่านี้ครับแม่สัน
เปิดโลกให้กว้างขึ้นนี่คือคำที่ปรึกษานะครับ
ใช่
ค่ะ
เป็นไงฮะคำนี้
ค่ะ
เคลียร์ไหมฮะ
เคลียร์ค่ะ
โอเคนะครับลูกอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครูที่ปรึกษาก็ไปเจอโลกกว้างๆ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเห็นอาชีพที่หลากหลายเขาอาจจะค้นพบจากสิ่งนั้นก็ได้
ค่ะ
แหละครับยังมีประเด็นอื่นอีกไหมฮะ
ค่ะขอถามคุณครูแบบ
เดี๋ยวผมย้ำนะฮะต้องใช้3นาทีกว่าๆตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเชิญปรึกษาต่อครับ
ค่ะ อันนี้ขอปรึกษาเกี่ยวกับลูกสาวนะคะเพราะว่าลูกสาวกำลังแบบเดี๋ยวจบม.6
ครับ
จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วทีนี้ก็คือ
ครับ
เขาอยู่ในช่วงวัยรุ่นและอีกอย่างหนึ่งคือความคิดของแม่กับลูกเนี่ยคือมันสวนทางกัน
อืม
ลูกสาวที่แรกบอกอยากเรียนบริหารแต่แม่แนะนำให้ไปทางราชการ
อืม
อยากให้เป็นครูอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วทีนี้ เหมือนลูกไม่อยากเอาด้วยกับสายที่เราจะให้เรียนนะคะแล้วเขาก็แอบไปสอบไอไปสมัครเรียนของสาธารณสุขอะไรประมาณเนี้ยค่ะสาธารณสุขไว้
อืม
ค่ะก็เลยคิดว่าจะพูดยังไงดีเพราะว่าก็แนะนำเกี่ยวกับว่าเรื่องสวัสดิการเรื่องความมั่นคงของชีวิตอะไรทุกอย่างคุยกับเขาแล้ว แต่ทีนี้แม่คิดว่า น้องเขาอาจจะแบบเหมือนไปตามเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
กลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วเรียนไม่จบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อื
อ่ะโอเคครับครูที่ปรึกษาให้คำปรึกษาหน่อยครับ
ม ผมอยากชวนแม่มองให้กว้างๆกว่านี้นะว่าสิ่งที่ลูกแม่กำลังจะต้องไปเจออะเขาจะเจอด้วยตัวเอง เขาเรียนด้วยตัวเองเขาจะใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ค่ะ
คนที่จะเรียนไม่ใช่แม่เนาะ
ค่ะ
คนที่จะรับราชการไม่ใช่แม่แน่นอนแต่เป็นเขา
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันหมดยุคแล้วจริงๆคุณแม่กับการที่พ่อแม่ คาดหวังให้ลูกทำอาชีพหนึ่ง แหละลูกอยากทำอีกอาชีพหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำอาชีพที่เราว่าสิมันถึงจะดีอย่างเงี้ยนะความสำเร็จในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปิดกว้างแล้วก็หลากหลายกว่านั้นเยอะ
ค่ะ
เด็กที่ทำในสิ่งที่เขารักที่เขาชอบประสบความสำเร็จได้ไกลกว่าเด็กที่ทำเพราะถูกบังคับให้ทำนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ต้องรับราชการก็ได้ เขาสาธารณสุขก็ได้เขาทำอะไรก็ได้แต่ถ้าเขารักและมีความสุขกับมันมันจะเข้ากฎ10,000 ชั่วโมงเลยนะคือทำอะไรครบ10,000
ค่ะ
ชั่วโมงปุ๊บเขาจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านนั้นและคนเชี่ยวชาญก็จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
มีอะไรติดใจตรงนี้ไหมฮะอยากจะพูดเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะก็คือแม่ก็เป็นแบบเหมือนกังวลว่าวัยรุ่นสมัยนี้เนาะคือด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเป็นความคิดที่ว่าไปตามเพื่อนอะค่ะก็เลยคิดว่าไม่มั่นใจตรงที่ว่า
อืม
มันเป็นความชอบอันไหนของเขาที่แท้จริงกันแน่
แม่ยังกลัวว่าสิ่งที่คิดไม่ใช่สิ่งที่ชอบจริงๆกลัว
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าตามเทรนตามเพื่อนตามนู่นนี่แล้วไม่รู้จริงๆอ่ะคุณที่ปรึกษาครับสั้นๆครับนาที
ตามเพื่อนใช่ค่ะ
อืม
กว่าๆเชิญครับ
สั้นๆลึกๆแล้วอันนี้ขออนุญาตถามแม่สัน ลึกๆแม่เชื่อมั่นในตัวเองกับการเลี้ยงลูกที่ผ่านมาไหม
ก็เชื่ออยู่ค่ะ <chuckles>
เชื่อว่าอะไรครับ
เชื่อว่าก็สอนลูกให้เป็นคนดีได้ระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยความว่าสังคมกับเพื่อนเพื่อนฝูงเขาด้วยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เราก็ไม่ได้เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ถ้าเราอยากจะเชื่อมั่นในตัวลูกเนาะให้มากพอเราต้องเริ่มจากการเชื่อมั่นในการเลี้ยงดูของเราในอดีตให้มากพอก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าเอ้ยแม่สันคนเนี้ยเลี้ยงลูกสาวคนเนี้ยมาดีแล้วนะ
อืม
เราสอนมาทุกอย่างครบหมดแล้วแล้วเราก็เชื่อว่าไม่ว่าเขาจะเจออะไรระหว่างทางเขาประสบความสำเร็จได้
ครับ
แน่นอนเพราะเราเลี้ยงเขามาดี
ค่ะ
อืม
ถ้าแม่เชื่อมั่นในตัวเองมากพอ
อืม
แม่จะเชื่อมั่นในตัวลูกสาวคนนี้นะ
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเลือกตามเพื่อนหรือตามใจตัวเองก็ตาม
อืมอืม
ค่ะ
อืม
นะฮะเชื่อมั่น
ค่ะคือสรุปเราก็ปล่อยเขาตามทางของเขาที่ว่าเขาจะเลือกใช่ไหมคะ
อ้าวเดี๋ยวใช่ไหมคะนี่คือคำถาม19วิครับ คุณที่ปรึกษาครับอีกนิดนึงฮะ
วันที่แม่เชื่อมั่นแม่จะไม่ถามว่าใช่ไหมคะ
อืม
<chuckles>
อืม
<laughs> ใช่วันที่แม่เชื่อมั่นแม่จะไม่มีคำถามว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าวันนี้แม่ถามว่าใช่ไหมคะแปลว่าลึกๆเราไม่ได้เชื่อมั่นครับ
อืม
ค่ะ
เราไม่ได้เชื่อมั่นเขาไม่เท่าไหร่เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะ
โอเคครับลองกลับไปทบทวนดูครับคุณแม่หมดเวลา20นาทีไปเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลองเอากลับไปทบทวนดูนะครับผมเชื่อว่าวันนี้คำปรึกษาน่าจะสะกิดใจแม่ ไม่มุมไหนก็มุมหนึ่งนะ
ค่ะ
มีไหมคุณแม่
เยอะอยู่ค่ะ <laughs>
เยอะอยู่เลยเยอะอยู่เลยนะฮะแบบนี้เป็นความสุขของครูที่ปรึกษาเราด้วยนะครับผมนะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ
ค่ะ